ชีวิตคนเรานะครับก็จะมีความสุขในตอนที่อยู่บ้าน เพราะนั้นการที่จะอยู่ในบ้าน มันก็มีข้อห้ามมาตั้งแต่โบราณกาล มันก็สามารถนำมาใช้ ในปัจจุบันนี้ได้นะครับ สิ่งที่เป็นข้อห้ามนะครับ มีด้วยกันหลายข้อนะครับเดี๋ยวผมจะมาแจ้งเป็นข้อๆให้พวกเราได้รับรู้รับฟังกันนะครับข้อแรกก็คือว่า ห้าม เหยียบธรณีประตูครับ บ้าน ประตูก็จะมีธรณีประตูกั้นอยู่ นะครับเพื่อกันฝุ่น กันละอองน้ำเข้ามาถ้าฝนตก นะครับเวลาเดินผ่านก็ให้ข้ามเลย เพราะว่าคนโบราณบอกว่าธรณีประตูนั้นมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยู่ตรงนั้น เพราะนั้นควรจะ ข้ามไปดีที่สุดนะครับ ข้อที่สองก็คือว่า ห้องครัวนะครับ ต้องสะอาด สกปรกไม่ได้เลยถ้าห้องครัวสกปรกเมื่อไหร่ จะ เกิดความอับโชคครับ ต้องดูแลให้เป็นสะอาด สะอาดสะอาดนะครับ จานเวลากินเสร็จแล้วก็ไม่ได้ไปกองอยู่ในอ่างล้างชาม นะครับต้องล้างเก็บให้เรียบร้อย นะครับมีดอยู่ทาง ช้อนส้อมอยู่ทางครับต้องวางเป็นระเบียบ เวลาหยิบจับมันก็จะได้ง่ายขึ้น นะครับ เพราะว่า นอกจาก จะอับโชคแล้วนะครับสุขภาพจะไม่ดีด้วย เพราะว่ามันก็จะมีกลิ่นอับกลิ่นชื้นแล้วก็จะมีหนูมีแมลงสาบก็ไปวนเวียนอยู่บริเวณอ่างล้างชามไปวนเวียนอยู่ในบริเวณห้องครัว นะครับนั่นคือคนโบราณกาลก็ห้าม ไม่ให้ห้องครัวสกปรกโดยเด็ดขาด ข้อที่สามนะครับก็คือว่า บันไดบ้านครับสำหรับบ้านที่มีสองชั้น หรือชั้นเดียวแต่ก็มีบันไดขึ้น ให้ก้าวทีละขั้นทีละขั้นตามสเต็ปมันอย่าก้าวข้าม สองขั้น นะครับเพราะว่าการข้ามบันได สองขั้นนะครับจะทำให้การทำงานนั้น ลำบากแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จ คนโบราณบอกว่ามันก็โยงไปว่าการทำอะไรก็ต้องเป็นขั้นเป็นตอน เป็นจังหวะจะโคนไม่ใช่ว่าก้าวกระโดด นะครับนี่ก็คือข้อห้ามอีกข้อหนึ่ง นะครับสำหรับ ภายในบ้าน นั่นก็คือเป็นข้อห้ามซึ่ง ในโบราณกาล เขามีมาเขาเป็นข้อเตือนใจ นะครับแล้วจริงๆแล้วมันก็ เป็นไสยศาสตร์บวกกับวิทยาศาสตร์นะครับ อย่างการห้าม เหยียบธรณีประตู นะครับก็คือ มันก็จะทำให้เราไม่สะดุดหกล้มไม่หัวแตกเผลอๆพิกลพิการตาย นะครับ การห้าม ไม่ให้ห้องครัว สกปรก ก็นั่นก็คือเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพ ของตัวเรานะครับถ้าสกปรกเมื่อไหร่มันก็จะมีสิงสาราสัตว์ไปอาศัยอยู่ มันก็ไม่เป็นผลดีต่อสุขภาพนะครับแล้วก็การห้ามข้ามบันไดสองขั้น ก็เช่นกัน มันจะเกิดอุบัติเหตุ พลัดตกพลัดลื่นตกบันได ก็จะหัวแตกพิกลพิการไปเช่นกัน เพราะฉะนั้นโบราณเวลาเขาสอนอะไรแต่ละอย่างมันมีเหตุมีผลด้วยกันทั้งสิ้นมันอยู่ที่เรา จะนำมาใช้ไหม นะครับ นั่นคือข้อห้ามที่ผมจะนำเสนอให้พวกเราได้รับรู้รับฟังกัน จากกริชมูเตลูครับผมกริชพลเดชวิสัย